ครับสวัสดีครับพี่น้อง FC ในไลน์แอดนะครับแล้วก็พี่น้องชาวไก่ชนนะครับ จะมาแจ้งข่าวนะครับ เสาร์อาทิตย์ นี้กับเสาร์อาทิตย์หน้านะครับมีลูกเหล่ามีสุวรรณนะครับได้คู่ชนนะครับมีสุวรรณทีมนะครับมีสุวรรณทีมพบสายอิ่วนะครับเป็นพม่าตีไทยนะครับตัวนี้เป็นลูกเหล่ามีสุวรรณนะครับ พ่อเป็นลูกชิดแม่เป็นเยซิ่งเรด้านะครับชน2 ล้าน 2นะครับพรุ่งนี้นะครับแล้วก็พรุ่งนี้นะครับฝากเชียร์อาลาดินนะครับสจโบเราพี่น้องเรานะครับนำลูกมหานครแม่ของสอมีสุวรรณออกชนนะครับพบ ค่ายมวยพยุงบ้านถ้ำนะครับ1,100,000มหาลาภนะครับ แล้วก็ มาที่ซุ้มช่อเพชรฟาร์มนะครับปะทะ สอหลังสวนนะครับไก่ทองอินเตอร์นะครับ2 ล้าน 2นะครับตัวช่อเพชรฟาร์มเป็นลูกเหล่ามีสุวรรณนะครับ เรามาอีกคู่หนึ่งนะครับของเสียขาวสอสนันฟาร์มนะครับเจ้าแดงใบเล่นะครับพี่น้องที่เคยเห็นคงรู้นะครับแดงใบเล่พบสีเจริญรีสอร์ทนะครับ4 ล้าน 4มีสุวรรณ100นะครับก็ฝากเชียร์ด้วยนะครับลูกเหล่ามีสุวรรณนะครับ คนที่เอาไปพัฒนานะครับซื้อไปในราคาไม่แพงแต่ผลงาน ใครที่ติดตามจริงๆจะให้เห็นตลอดว่ามีผลงานตลอดนะครับ ส่วน บางท่านนะครับเอาไปถ้าไม่สมหวังก็พัฒนาต่อไปนะครับสายใหม่ที่เราทำดีขึ้นตลอดนะครับเราให้ของดีนะครับแล้วก็ท่านก็ไปพัฒนานะครับดีเราขายไม่ดีเราไม่ได้ขายนะครับฝากติดตามด้วยนะครับแจ้งข่าวนะครับลูกเหล่าชนล้านนะครับ4 ตัวขอบคุณครับ